พูดอะไรนะจ๊ะ
เฮ้ย มุก
มกมกมก
วิดีโอไว้วิดีโอ
กระเป๋ามี
น่ากลัว น่ากลัว
ชูสองนิ้วจนของร่นอ่ะ
โอ้น่ะ
บ้าเหอะ
มันนะ มันที่อะไรดูเอาเนี่ยนะ
ไอ้เหี้ยกระเป๋า มา
บ้า
เบนถ่ายมึงนี่
เบนเอาของไปหมดแล้วใช่ไหมโอ้ยเหี้ยไกลไอ้เนี่ย
โทรศัพท์
ไกลชิบหายอ่ะ
ไอ้ซ้ายอ่ะ
เดินได้ไงอ่ะ
ไอ้ซ้ายอ่ะ
เราเดินด้วยกิ
เก็บกระเป๋า
โลกว่าเองอ่ะ
โอ้มึงจะเดินแค่นั้นนะถ้าเกิดเดินออกไป
ของตกอ่ะ
ดูดิโคตรไกลอ่ะเราจะเดินออกมาไกลไงวะ
ข้างนอก ตาย
ก็ว่า
มาวะ
ถ่ายวีโอเหรอ อุตส่าห์แอปหน้าตั้งนานเยี่ย
ดูดิวันนี้เราถูกเพื่อนทิ้งอะเพื่อนเห็นแฟนสำคัญกว่าจดจำเป็นที่ระลึกนะไลฟ์ซีดีเลยนะ ต้องไลฟ์ซีดีเอาไปแจกเพื่อนทั้งห้องเลยม .3 ถ่ายคนขับเฮ้ยวันนี้เราเสียใจ
คุณมีความรู้สึกยังไงคะกับข่าว
มีความรู้สึกเสียใจมากเลยอ่ะ
มากเลยอะ ถ่ายคนขับด้วยถ่ายคนขับถ่ายคนขับถ่ายซีดีพูดใจบูดี้
ควายควาย
ไป
ควายควาย
แล้วเคยมีเพื่อนอย่าง
ตอนแรกเรานึกว่าใกล้ๆที่แท้มันไกลมากเลยอ่ะ
อะไรเมื่อกี้ทหารเขาเรียกใครวะ
ไอ้ซ้ายไม่เห็นไกลเลยอ่ะ ยังไม่ถึงบล็อกเลยอ่ะ
ยังหรอกเราแค่ตอแหลให้แม่เมย์ไปรอที่บล็อกเท่านั้นแหละอยากจะรู้แม่เมย์มันจะรอไหม
คุณออยคุณชอนอยากจะถามคุณว่าคุณมีความรู้สึกยังไงกับเหตุการณ์
เสียใจอ่ะเสียใจมากเลย
เสียใจ
เสียใจมากเลยอ่ะเพื่อนทิ้งอ่ะเสียใจแค่นิดเดียวอ่ะเพื่อนทิ้งไปแค่2
อยากร้องไห้อ่ะ
คนเองอ่ะคนรู้จักก็หายไป 2 คนเองแต่เรายังมีเพื่อนมากมายเพื่อนที่แสนดี
เดี๋ยวก็หายเดี๋ยวก็หาย Don't worry อ่ะ Don't care Don't care
เพื่อนที่จริงใจที่สุดเลยอ่ะ
อ๋อเพื่อนทิ้งไปอยู่กับใครเหรอคะ
แล้วก็ไปอยู่กับแฟนของอยู่ผัว
ทิ้งไปกับ มารผจญน่ะมาร
อ๋อ อ๋
คน
ผจญ
อ
หนึ่งชื่อหนุ่ยผัวคนหนึ่งชื่อน้อยค่ะมี
น่ะ
อ๋อ
ฉายาไว้ผูกอยู่ในนกเขาแมว
อ๋อ
ชื่อฮูก ชื่อฮูกฉายาน้อยนะ
เหรอ
คุณสลับกัน
ก็มาชื่อน้อยฉายา
ไม่เป็นไรหรอก
หน้าเหมือนนกฮูกที่อะไรหนา
โอ้อ๋อ
คนที่อะไรชื่อ
หน้ามันเหมือนหน้าเหมือนนี่ก็ผีห่าตายซากอ่ะ
เอาไปลงเฟซไหมเนี่ย ลงเฟซไหม
อัพลงเฟซด้วยนะ
เอาลงเลยนะ
ประจาน YouTube
ลงเฟซด้วยนะลงเฟซด้วยลงเฟซ
ประจาน YouTube 4Share ให้หมด
โอเค
น่ากลัว
เฟซบุ๊กนะแสดงความคิดเห็นด้วย
จากวันนี้จะมีเรา และนะ
น้ำมันหมด
ต้องกลับมาแล้วอีก
ลงเนินมาเลยอ่ะ
จะจำไว้
แบกรถขึ้นเนี่ย
ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน
จ๋า โอ้
อะไรวะ
ถ้าเขามาส่งเราแค่นี้อ่ะถ้าเขามาส่งเราแค่นี้อ่ะแล้วเราจะไป
เราก็ลงแค่นี้ เฮ้ยไกลนิดเดียว คือเพื่อนกัน เห็นป่ะเห็นตลาดแล้วแป๊บเดียวเอง
แป๊บเดียว เดินมาก็ตาย
เดินมาก็ขาลากขาฉีกเลยแหละ
ยิ้มเอีย
ถ้าไม่อยู่บ้านในเมย์จะไปอยู่ไหนอะ
ยิ้มเอียเลยยิ้มแล้วชี้กูเลยนะ
เซเว่นไงหน้าเซเว่นน่ะ
ตายโหง
โอ้ย ขอชูอีก
โซมา โซมา
จบการ เขาเรียกว่าอะไรนะ
เราวิ่งเว้ยเราวิ่ง
จบการสัมภาษณ์
โอ้ยเฮียเขา
จบการสัมภาษณ์ขอบคุณค่ะ วิรวันภาค